ทำเอ
แล้วมามีไปไหนบอกย่าสิ
ง มามีไปกินข้าวกับเพื่อน
แล้วแล้วหนูไม่ไปกับเขาเหรอ
ไม่มามีบอกว่า ถ้าหนูไปกับมามีแม่จะไม่ให้ของเล่น
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าไปกับคุณย่าคุณย่าจะให้ของเล่น
แล้ววันนี้จะไปไหนกับคุณย่าคะ
จะไปเซ็นทรัล
ไปซื้ออะไรบ้างอะคะ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวต้องคิดกันค่ะคุณย่าจะไปซื้ออะไร
ไหนดูชุดที่สวยขนาดไหนไหนดูดิดูดิโอ้โห หมุนตัวดิ เขาเรียกชุดอะไรคะเนี่ย
เอลซ่าไม่ใช่เอลป้า
<laughs> เอลซ่าไม่ใช่เอลป้าด้วยเหรอ
เอลป้าก็คือเอลซ่าเขาเป็นป้าแล้ว
เหรอ
ป้าเอลซ่า
เหรอแล้วใครแต่งให้คะใครแต่งชุดนี้ให้เนี่ย
หนูค่ะ
ชอบเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใส่ไปเคยใส่ไปแล้วค่ะตอนไปรายการดาวินชีเด็ก แต่อยากใส่ ชอบ
ชอบเหรอสวยเหรอ แล้ววันนี้จะไปให้คุณย่าซื้ออะไรไหนไปบอกคุณย่าด้วย
พ่อพระโถย คุณย่าหนูมีขนมอยู่ในกระเป๋า
เหรอ
ขนม อิเตอร์จอยกับขนมไมโล
ระวังล้ม
เอาไว้กินเวลาหิว
ได้เดี๋ยวรออาแตงก่อนเดี๋ยวย่าโทรไปปลุกอาแตงก่อนนะ
เอ้ยระวังโดนดุเธอ
แล้วใครดูอ่ะ
ก็เดินอาฟาดูไงว่า มาปลุกทำไม
อ๋อเหรออากวาชอบดุอ่ะลูกอ่ะ
ใช่
กลัวป่ะกลัวอากวาป่ะ
กลัว
กลัวทำไมอ่ะอากวา
โอ้ทำไมอากวาเขารัก
อากวารักหนู
คุณคุณคุณย่าคุณคุณย่าบอกเลยคุณย่าบอกคุณย่าบอกอากวาว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
หนู
อ๋อเหรอ
หนูหนูจะพูดว่าไม่ใช่หนูคุณย่าคุณย่า คุณย่า โทรเองโทรเอง
อ๋อโทษโทษคุณย่าโทรใช่ป่ะ
โคตร
ก็คุณย่าจะบอกว่าสมายมารอไง
อากวาเขารักสมายจะตายไปรู้ไหม
รู้ป่ะวันนี้อยากกินอะไร
อยากกิน
ฟูจิอาแตงจะกินบ้างไม่รู้อาแตงบอกอาแตงกินแล้วท้องเสีย อืม
ทำไม ทำไมเวลาหนูไปกับ เดี๋ยวถ้าวันไหนหนูไปเรียนบัลเล่ต์อะไปกับพ่อกับแม่อะ
อืม <laughs> กินฮาจิบังชอบกินเหรอลูก
ใช่ หนูกินหมดไง
อ๋อเหรอฮาจิบังหนูกินอะไรอ่ะ
หนูกินเส้นแล้วก็กิน ไก่ไก่คาราเกะแล้วก็กินเฟรนช์ฟรายที่มันอยู่ในไก่อะ
โอเค
ใช่หนูกินหมดเกลี้ยงแล้วก็กินไข่ต้ม แล้วแล้วตอนนี้เขามีอันใหม่เป็นข้าวผัด
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวไปกิน
ใช่ค่าที่ลูกมีค่าด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปกินก็ได้
เย้
ไปละย่าลงล่างละ ย่าไปรอย่าโทรศัพท์หาอาแตงก่อน
โอ้ ย หนูก็มี หนูก็มีโทรศัพท์นะแต่หนูเอาไว้ จ้าเอ
อืม
ถ่ายตอนหนูลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวย่าไปโทรก่อนไปบอกอาแตงเลยบอกสมายมาแล้ว
ไปด้วย บ๊ายบาย